เอาปากลงจ้า จ้า เอาปากลงนะจ้าลูก ขึ้นมาให้เห็น เออ ไม่ใช่ มันต้อง
ตัวแมสนี่มันต้องแจกแต่มาฮอดคน
มาเขาก็ใส่อยู่แล้วว่ามี
ให้เพิ่นไปใส่ ให้เพิ่นนั่นลูก
ต่อเลย
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้เป็นวันฌาปนกิจของนายสุทิน ชุมพรหมนะครับ มื้อนี้เฮาก็ได้ของชำร่วยคือมีแมสปิดปากนะครับ เพื่อป้องกันโควิด 19 นะครับ เพื่อให้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานนะครับ แล้วก็มีนม มีขนมปัง มีผ้าเช็ดหน้านะครับ ครับ กรณีงานศพของนายสุทิน ชุมพรหมเนี่ยนะครับ ที่เฮาเลือกที่มาจัดอยู่วัดเนี่ย เพราะว่าเฮาป้องกัน เพราะว่าสถานที่อยู่วัดเนี่ยคือโล่ง โล่งกว่าอยู่บ้าน แล้วเฮาก็ป้องกันการคนหลาย เพราะว่าถ้าอยู่บ้านเนี่ยคือต้องไปอบอ้าว อยู่ในแค่โตบ้านสี่เหลี่ยมน้อยๆ แต่คือว่าคืออยู่วัดเนี่ยเป็นศาลาโล่งๆ แล้วเฮาก็ได้มีอากาศถ่ายเท เชื้อโรคก็บ่ได้คืออบอวลอยู่แต่ในหั้นครับ แล้วก็ทางเจ้างานเนี่ยก็สิมีเจลแอลกอฮอล์ไว้ให้แขกที่มาร่วมงานเนี่ย ใส่ล้างมือ ใส่เช็ดมืออยู่ตลอดครับ